เดี๋ยวจารย์สุขจะมาปรุงลาบเนาะ เมนูข้าวเช้านะครับผม จะเป็นลาบ ลาบสุกนะครับ เป็นลาบสุกลาบลาบเนื้อนะครับ เป็นลาบสุก เดี๋ยวจะมารวนก่อนนะครับทุกท่าน เดี๋ยวจะมารวนก่อน เดี๋ยวเชฟจารย์สุขจะ
ถ้วยบ้วงจ้องจองเอามาเบิดแล้วแม่น
ทำการรวนเนื้อก่อน
เนื้อเขาเจ้าล่างไม่
นะครับ
เสียง ล่าง
รวนแล้วก็จะมาลาบกินข้าวเช้าเนาะ บรรยากาศเช้าๆอากาศเย็นนิดนึงครับผม
ว่าไงกูนี่
นักตาลทำอะไรลูกมา กอดหน่อยหน้ากอดหน่อยหน้านี่ลูกสาวลูกสาวจารย์สุขครับผม จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บพระสุกหน่อย อืม ลูกสาวครับคนเล็กครับผม เดี๋ยวนี่นั่งทากินเด้อ ใครแต่งหน้าให้สวยอย่างเนี้ย สวยแท้
ป้าเดี๋ยวบ่ได้ก็ของกูนั่งแหละ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาปรุงกันอีกทีนึงครับเดี๋ยวไปดูตอนปรุงเดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตรวนรวนเนื้อก่อนคั่วให้มันสุกก่อนครับผม ตอนนี้ เดี๋ยวเราเอาพริกพริกสดเนาะไป
พริกสดใส่
ไป ไปแอมเอานะครับผม
ของเด็กน้อยน้ำมันเดี๋ยวนี้
อ่าเดี๋ยวใส่ข้าวคั่วกันนะครับผมข้าวคั่วตำเองโอ้โห หอมๆเลยครับ
บดพร้อมแล้วบดอ่อนแล้ว
ขาดไม่ได้
หำ
ชูครับชู
ชูรสใส่อีก
ชูนี้ ใส่หลายใส่หลาย
แต่ว่าก็บักพริกนี่เพียมันสิบดแล้วก็เลยแม่ก็เลยตำซอยสอง
ใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยใส่หน่อย ซ่อนไว้ ชุดนี้อ่ะเกลือครับมีเกลือไหม เกลือครับขอเกลือ
จังหน่อย
หอมผักชีใส่ไปครับ
นี่นั่นคือว่าไม่อยากคิดอันมันนัวแล้วจ้ะนะ
อืมอืม
จิ้มจิ้มมันก็เลยแม่ว่า
เหล้าขาว
มันว่า
อ่าครับ
กินข้าวซะก่อนพ่อดอง
เกลือนี่ต้องใส่มันเป็นสูตรต้นตำรับนะครับผม เดี๋ยวใส่แค่นี้ก่อน อ่าใส่ดีเข้าไป
นี่ดิ
อ้าวใครใครไม่กินขม
เนี่ยเล็กหน่อยอะไร
เล็กน้อยได้เขากิน
บ่หยอ
อ่าเดี๋ยว
เขาก่อนหำ
เดี๋ยว
ตักออกก่อนเลยเล็กน้อยเขาบอกกิน
เดี๋ยว
เมื่อเขาบ่กินขมได้
กินไปพิษตับเขาอีกอ่ะ
เดี๋ยว
เอาอะไร
เชฟนะครับ
กินหมดเลยเล็กน้อย
วันนี้รับบทเป็นเชฟ
ซิมมันก่อนนึงมันแซ่บเลย
ลาบคั่วโอ้
ซิม
หอมข้าวคั่วหัวหอม
เป็นพอดีตักให้เล็กน้อย
น้ำปลาครับน้ำปลา
เอาเอาเอาแล้วเนี่ยซิมละ
จิ้มมันก่อน
อืม น้ำปลาอีกหน่อยพอดีเลย เด็ดเลยอ่ะ
เอาบ่
เด็ด
หมาเฮาคนขี่จักรยาน
โอเคครับตัวนี้ก็เดี๋ยวตักให้เด็กๆก่อน นะครับผม
ไม่ต้องโจ๊ะห้ามเนาะ ไม่ต้องโจ๊ะ
บ่ใส่
ห้ามกระดกจงแม่พ่อพ่อแล้วเนี่ย
อ่ะจานครับจาน
เอาไปโจ๊ะมืดไปเด้อ
อ๋อใส่ดี
โจ๊ะมืดแล้วนะแล้วแน่นซ้ำในคะแนนแจ้งนี่นะ
ดีครับดีใส่ไป
มื้อนี้กินเหล้าเจ้าใจมันเห็นไหมเลยขวด นี่ลงน้ำมันไปกินน้ำมันอีกก่อน ร้านไปซื้อ
อืมสุดยอดครับผม อืม เดี๋ยวชิม
ทางมื้อนี้
ชุดนี้ก่อน
พ่อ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 เจ้าเจ้ากินข้าวปานนั่น
โอเค
บ้า
อืม
ปานกินน้ำกิน
โอเคครับผม ครับบรรยากาศครับลาบตอนเช้าๆเนาะโอ้โหนี่ครับอ่ะเชิญเชิญทีมนี้เป็นทีม ฝ่ายชายครับฝ่ายอาวุโสของเรานะครับผมอืม นี่ครับ นะมามากินข้าวกินข้าว อันนั้นมา อ่าอ่านี่ครับ กินข้าวด้วยกันครับผมบรรยากาศแสนอบอุ่นเนาะบรรยากาศข้าวเช้า นะครับ อืม เอาเอาเอาเดี๋ยว เดี๋ยวจารย์สุขก็จะ กินแล้วครับอืมเดี๋ยวดูหัวหน้าโก้กินก่อน โอ้ ไม่ได้ไปเห็นงานบ่ ไม่ได้ไปเห็นงาน โอ้ อ๋ออ๋ออ๋อกินข้าวก่อน
เลือดก็ไม่ใช่
กินคือสร้างคือเสืออะไรมันนักแซ่บ ปั้นง่ายๆบ่ครับ
เป็นแบบสดๆนะ ลาบโอเค
เนื้อบ้านเฮามันแซ่บกว่า อะไรนี่หรอก
อร่อยไหมตัวนี้ ไม่ได้ใส่อะไรเลย
อยู่อะไรอยู่อะไร
โอ้
อืม
งามเถอะ
แถวโก้
อืม งาม
ฮอร์โมนสติเนาะ
มัก อย่างนั้นเลยอืมอืม
แรงไม่ดี ในก็ได้ทำยัง
เอา เอาเดี๋ยวไปล่าน้ำแมลง เอา
เราอาจจะยังโต
ตอนเย็นเนาะเดี๋ยวไปล่า ล่าหนู